ห้องเรียนครูวี กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ติ้ง สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูวีอีกแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กัน โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะครูวีจะให้เด็กๆทำใบงาน คุณแอปเปิลค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าลูกแอปเปิลเนี่ยมันสีอะไรคะ สีอะไรนะ อ๋อ สีแดงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นสำคัญเลยนั่นก็คือ สีเขียว กระดาษสีสีแดงที่ครูวีให้ไป และกาวค่ะ คราวนี้ครูวีจะให้เด็กๆเริ่มจากการระบายสีใบและก้านของลูกแอปเปิลก่อนนะคะ ลำดับต่อไป ครูวีจะใช้กาวทาลงไปบนลูกแอปเปิลให้ทั่วๆเลยนะคะ เด็กๆระมัดระวังด้วยนะคะ กาวอาจจะหกได้ หลังจากทากาวจนทั่วแล้ว ให้เด็กๆใช้กระดาษสีแดงที่ครูวีให้ไปนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ติดแบบนี้ แปะลงไปให้ทั่วลูกแอปเปิลเลย จับสองมือแบบนี้แล้ว ปิดออกมาฉีกออกมานะคะ เด็กๆทำให้ทั่วๆลูกแอปเปิลเลยนะแปะทั่วๆ แต่อย่าให้ออกนอกลูกแอปเปิลนะคะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมติดชื่อนะ ติดชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ติดลงไปเลย ทาดา ติ้ง ทาดา ครูวีทำแอปเปิลของครูวีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆทำแอปเปิลของตัวเองเสร็จแล้ว ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเอง แล้วส่งมาให้ครูวีดูในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูวีต้องขอลาไปก่อน กิจกรรมต่อไป ไม่ยากเลยค่ะ เรามาพบกันในกิจกรรมครั้งหน้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะ